สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้เนาะลูกหล้าเมืองอุบลก็มาเที่ยวนะคะ เอ่อ ที่นี่ <laughs> ที่นี่เรียก เอ่อ what is it dead man what what is
Hermannsdenkmal.
อ่า Hermannsdenkmal นะคะ ตอนนี้ก็หิมะตกหน่อยๆนะคะ หนาวเนาะ หนาวเนาะ ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมบรรยากาศนะคะ ไปกันเลย มีหนูน้อยทำ snowman ไว้ด้วยนะคะ snowman เนาะ น่ารักนะคะ อาจจะสั่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าลูกหล้าเมืองอุบลหนาวเนาะ ค่ะ อันนี้ข้างล่างก็จะเป็นป่าเนาะ ให้เราเดินออกกำลังกายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะคะ ทางขึ้นเนาะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะบอกเนาะว่าที่นี่นะคะ มีอะไรบ้างเนาะ ก็มีดอกไม้นานาชนิดนะคะ ดอกไม้ มีเห็ดเนาะ มีนกนะคะ มี มีสัตว์ แต่ละชนิดนะคะ อยู่ที่นี่เนาะ แล้วก็จะมีให้เราดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็น What is that honey เหมือน เหมือนเอาไว้ให้เด็กๆเข้าค่าย เพื่อนๆจะได้ยินเสียงนกนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นรูปปั้นของ What what her name what her name นะนี่
Hermannsdenkmal.
ฮามานนะคะฮามานฮามาน
Hermannsdenkmal.
Denkmal นะคะ Hermannsdenkmal ก็มีคนมาเดิน มาเดินออกกำลังกายมาเดินเล่นอยู่นะคะ แต่ก็ไม่เยอะเนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ camping นะคะ แฟนบอกว่าตรงนี้เขาเรียก camping นะคะ ก็ไว้ทำกิจกรรมปีนป่ายนะคะ ปีนป่ายในหน้าร้อนเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีใครมาเล่นนะคะ เพราะว่ามันหนาวเนาะอันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นบัตรของบุคคลนะคะ ที่สร้างที่สร้างตรงนี้นะคะ ที่สร้างตรงนี้ขึ้นมานะคะ Who bring the monument นะคะ ก็คือบุคคลคนนี้เลยนะคะ เขาก็ทำเป็นอนุสรณ์สถานนะคะ ไว้ให้บุคคลรุ่นหลังได้ดูนะคะอย่างนี้อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องนะคะ เครื่องเขาเรียกอะไรอะทำเหรียญนะคะ ก็คือให้เราเอาเหรียญเนาะ เหรียญห้าเซนลงไป แล้วก็เขาก็จะแปลงมาให้เราให้เราปั่นตรงนี้นะคะ ให้เราปั่นตรงนี้เนาะ ปั่นปั่นปั่นไปนะคะ ก็จะออกมาเป็นตราแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ตราของสัญลักษณ์แฮมาน Hermannsdenkmal นะคะ Hermannsdenkmal เดสมูลนะคะ ก็จะออกมาเป็นสัญลักษณ์นี้เลยนะคะ ไปค่ะไป จุดด้านล่างนะคะ จุดด้านล่างก็เหมาะสำหรับการถ่ายรูปนะคะ ซึ่งเรามองจากด้านล่างขึ้นมาข้างบนนะคะ ก็จะเห็นวิวเต็มๆนะคะของเอ่ออนุสถานนะคะ นี่ลูกลาเมืองวนก็จะพาลงไปข้างล่างนะคะ พาลงไปข้างล่างเนาะ อาจจะสั่นไปนิดนึงนะคะ เพราะว่า หนาวเนาะ หนาวนะคะ หนาวมาก ก็เดินลงบันไดนะคะ เดินลงบันไดเนาะ ก็จะพยายาม กล้องให้นิ่งที่สุดนะคะ เพราะว่าเวลาถ่ายรูปขึ้นมานะคะ ก็คือจะเห็น เห็นมุม ของ อนุสาว อนุสาวรีย์เลยนะคะ อนุ อนุสรณ์สถานเลยเนาะ ตอนนี้หิมะนะคะ ลงเต็มเสื้อแล้วนะคะ นี้เราก็ถึงด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เห็น เห็นได้เลยนะคะว่าจุดนี้นะคะ เป็นจุดที่ทุกๆคนลงมาถ่ายรูปนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ ภาพสวยๆนะคะ ภาพสวยๆเนาะ ก็คือมุมนี้เลยนะคะ มุมนี้เลยเนาะ ซึ่งจะมองเห็นได้ เต็มนะคะ เต็ม เต็มจอเลยนะคะ จะพาโฟกัสดูรอบๆนะคะ ดูรอบๆว่า ณ จุดนี้นะคะ มีอะไรบ้างเนาะ นี่นะคะ ก็จะถ่ายรูปนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นมุม มุมที่เห็นได้ชัดนะคะ ด้านหน้า ของอนุสรณ์สถานเนาะ ก็คือสวยงามมากนะคะ สวยงามมากเนาะ ก็เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ จุดนี้นะคะ จุดนี้ก็เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอะโรงหนังนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนโรงหนังอะเนาะ เพราะว่าอันนี้นะคะ ก็คือที่นั่งสำหรับดูหนังกลางแปลงนะคะ ของ ของเยอรมันเนาะ ซึ่งไม่ได้ใช้นานแล้วนะคะ อันนี้เนาะ แต่ก็ยังมีเก้าอี้หลงเหลืออยู่เนาะ เพราะปกตินะคะ ก็ถ้า ถ้า ถ้าเกิดมีหนังกลางแปลงนะคะ ก็คือด้านนี้นะคะ ตรงจุดนี้เลยนะคะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นหนังกลางแปลง ขึ้นแปลงใหญ่ๆเนาะ ซึ่งผู้คนก็จะนั่งดูหนังกันด้านนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้งานนะคะ แต่ก็ยังคงสภาพสามารถใช้งานได้อยู่เนาะ เพราะว่าเก้าอี้นะคะ เขาก็ทา ทาเป็น เป็นไม้เนาะ เขาก็ทาสแลกอย่างดีนะคะ เพื่อป้องกันน้ำฝนแดดอะไรอย่างนี้เนาะ ก็มีความทนทานอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นแหล่งเดินป่านะคะ ติดกับอนุสรณ์สถานเลยนะคะ ก็เป็นป่ากว้างนะคะ เป็นภูเขาหลายลูกเลย สามารถเดินไปได้หลายเส้นทางนะคะ เอาไว้ออกกำลังกายเนาะ นี่ก็เป็นศาลาพัก ในกรณีที่ว่าหิมะตกหนักหรือว่าฝนตกหนักนะคะ ก็เอาไว้พักนะคะเห็ดตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ลูกล่ามือบนก็มองหาเห็ดนะคะ แต่ก็คือไม่มีเห็ดแล้วเนาะ นี่ก็เป็น น่าจะเป็น มันไม่มีฮีเตอร์นะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเอาไว้ทำอะไรเนาะ ก็ไว้ให้นั่งเฉยๆนะคะ ไว้ให้นั่งเฉยๆเนาะ ข้างบนก็จะเป็นหลังคาไม้นะคะ หลังคาไม้เนาะ นี่ก็เป็นถนนหนทางที่ไว้เดินนะคะ เดินออกกำลังกายเนาะ ก็จะเป็นแต่ละเส้นทางแยกไปนะคะ แยกไปเนาะ <laughs> ทีนี้ออกกำลังกายเนาะ ถ้า ถ้าเดินไปด้านล่างนี่ก็ ถ้า ถ้าจากด้านล่างเดินขึ้นมาข้างบนก็จะค่อนข้างที่จะใช้พลังงานเนาะ แต่ถ้าเดินลงนี่คืออย่างง่ายเลยนะคะ อย่างง่ายเลยเนาะ เดินลงภูเขาเนาะ